สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รัก วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของเดือนกันยายน 2563 นะคะ ยามว่าง พี่อ้อยก็ต้องมาปรุงน้ำหอมอีกแล้วค่ะนะคะ น้ำหอมของพี่อ้อยเนี่ยปรุงด้วยกลิ่นพิเศษนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ ไม่ลอกเลียนแบบใครทั้งสิ้นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเราเนี่ยที่เราปรุงแต่งขึ้นมานะคะ อาจจะมีคล้ายบ้าง อาจจะมีเพี้ยนบ้าง มันก็เป็นเรื่องธรรมดากับที่มีน้ำหอมทั่วๆไปนะคะพี่อ้อยก็จะมาปรุงของพี่อ้อยเองค่ะนะคะ ขายไปเล็กๆน้อยๆ ขวดหนึ่งได้ 10-20 บาท กำไรนะคะ ดีกว่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยที่หายใจทิ้งเปล่าๆนะคะ พี่อ้อยก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ มีงานให้ทำในบ้านก็ถือว่าดีแล้วนะคะ เราอย่าไป สนใจนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มปรุงแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดี เวลานี้ก็3 โมงกว่าๆแล้ว เช้าค่ะ เช้า3 โมง 9 โมงอะค่ะนะคะนะพูดผิด 9 โมงค่ะ ก็ว่างค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ว่างค่ะ แต่ช่วงบ่ายไม่ว่างนะคะ ช่วงบ่ายก็มีนัดดูดวงอีกแล้วนะคะ พี่อ้อยก็ทำไปค่ะ หอมจังเลยห้องนี้นะคะ หอมมาก หอมมีแต่กลิ่นน้ำหอมเย้ายวนมากเลยค่ะ น้ำหอมของพี่อ้อยหอมจริง หอมจริงๆค่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ วันนี้ก็อารัมภบทมานิดๆหน่อยๆ ก็จะลงมือปรุงแล้วนะคะ น้ำหอม นี่ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ กำไรนิดๆหน่อยๆ ดีกว่าเราหายใจทิ้งนะคะ วันๆเราอยู่ที่บ้านเราอย่าหายใจทิ้ง ทำเถอะค่ะ มีงานทำก็ทำไป อย่าไปคิดว่า โอ้ เมื่อไหร่ฉันจะรวย เลิกคิดเลยค่ะ สมัยนี้นะคะเขากันท่าไว้หมดนะคะ รัฐบาลเข้าไปกินหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ เศษเล็กๆน้อยๆที่เราพอจะทำได้นะคะ รัฐบาลเข้าไปกินจนหมดแล้วค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว แม่ค้าขายริมทางนะคะ มีรถเข็นก็ยังจับ ถูกจับ ขายให้ตั้งตรงนี้ แค่รถเข็นล้ำไปแค่ศอกเดียว เขายังจับเลย ทำอะไรก็ยากค่ะ ทุกวันนี้ก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ ถ้าทำได้ ถ้าเป็นลูกจ้างเขานะคะ ฝีมือเรามีความรู้เรามีความสามารถมีแต่ขาดโอกาส เราก็ทนทำไปก่อนค่ะนะคะ วันดีฟ้าใหม่ย่อมมีนะคะ คนเรานะ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะคะ คิดอย่างนี้แล้วคิดบวกเอาไว้นะคะ คิดบวกเอาไว้เลยค่ะ รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป พี่อ้อยก็ตามภาษาของพี่นั่นแหละ เรื่อยๆเปื่อยๆชีวิตทั้งเปื่อยทั้งเลื่อย เนี่ยค่ะทำไปนะคะจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่ทำไปเถอะ ชีวิตมันมีให้ทำก็ทำไปเถอะอย่าไปคิดอะไร คิดมากก็เปลืองสมอง ค่ะ ทำไป ค่ะ การผสมของพี่ก็ไม่ยากไม่เย็นนะคะ ทำไปตามสูตรนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะของแบบนี้ บอกกันไม่ได้ สูตรใครสูตรมันแล้วแต่จะชอบชอบแบบไหนก็เติมไป ทำมันไปค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส ทำได้แค่ไหนเราก็ทำนะคะ ชีวิตมีไว้ให้ต่อสู้ปัญหามีไว้ให้แก้ไขนะคะชีวิตคนเราเนี่ยนะต้องสู้มัน เกิดมาเป็นคนต้องค้นให้ทั่วค้นไปเรื่อยๆค่ะ หมุนเวียนไปเรื่อยๆค้นไปเรื่อยค่ะ นะคะนั่นแหละเขาจึงเรียกว่าคน คนหนอคน ค่ะ สูตรใครสูตรมัน ไม่ตายตัวนะคะบอกได้เลยว่าพี่อ้อยทำแบบ ตามสบายนะคะ สูตรใครสูตรมันก็ทำไปชีวิตมันมีให้ทำ อ้าวอยู่นี่เอาละ วันนี้เป็นวันดีค่ะเป็นวันพฤหัสนะคะวันอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ใครเกิดวันพฤหัสมาเป็นมิตรกับพี่นะวันนี้เป็นวันพฤหัสเพราะพี่เกิด วันอาทิตย์ค่ะนะใครเป็นใครแต่พี่ก็เป็นมิตรกับทุกคนนะคะไม่ใช่จะเป็นศัตรูค่ะพี่ไม่เคยตั้งการเป็นศัตรูกับใครนะคะนอกจากคนคนนั้นมันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะเราไม่เป็นศัตรูแต่เราไม่เป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนมันฝืดฝืนความรู้สึกนะ ไม่เป็นศัตรูค่ะแต่ว่าเราไม่คุยกันดีกว่าเมื่อคุยกันสอนศีลไม่กินเส้นเราก็ไม่ต้องคุยค่ะแต่เราก็ไม่โกรธนะคะ มีเยอะแยะไปค่ะคนที่คบกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะเป็นสิบสิบปีค่ะกินเที่ยวด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็รับรู้น่ะไส้พุงเรารู้ค่ะรู้กี่ขดด้วย ขดเขามันมีกี่ขดขดเรามีกี่ขด เรายัง <laughs> พี่อ้อยเป็นมิตรทุกคนค่ะแต่ถ้าหากเขาตั้งการเป็นศัตรูกับพี่อ้อยพี่อ้อยก็ไม่อาจจะต้องวิ่งตามเขานะคะ พี่อ้อยไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครใครดูพี่อ้อยก็รู้ค่ะใครจะมาเป็นศัตรูกับพี่หรือโกรธกันกับพี่นะพี่คิดว่าคนนั้นไปนั่งไปนอนก่ายหน้าผากดูก่อนว่าถ้าเธอคบคนอย่างฉันไม่ได้เธอไม่ต้องคบกับใคร นะเพราะวันอาทิตย์มีแต่การให้อภัยทุกคน วันอาทิตย์เป็นที่พึ่งของคนอื่น นะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตของพี่อ้อยเนี่ย มีแต่ให้เสียเปรียบค่ะแต่พี่อ้อยเอาของใครมาพี่อ้อยไม่เคยลืมนะ เดี๋ยวยังจะต้องใช้หนี้เขาอีกค่ะยังมีหนี้อยู่กับเพื่อนกับฝูงเยอะแยะเหมือนกัน นะ ยามไม่มีเขาก็แบ่งปันให้ยามมีแล้วก็จะแบ่งปันเขาคืนไปนะคะขอตั้งตัวอีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้น <laughs> เอาละ สูตรใครสูตรมันค่ะ น้ำหอมของพี่อ้อยก็ ขายทั่วๆไปนะคะขายในเฟซในเน็ตนะคะ ไปขายทั่วไป พี่อ้อยก็ทำได้ก็ทำไปค่ะมีผู้คนเพื่อนฝูงสนับสนุนมีผู้คนเพื่อนฝูงติฉินนินทามันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่เราจะต้องทำใจให้หนักแน่นว่าเราควรจะอยู่ในจุดไหนของ วาจาของคนที่เขาดูถูกเราหรือว่าเราไม่แปลกหรอกค่ะไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสกับมัน คนเราอะนะ ซีเรียสไปทำไม นะ วันนี้เสื้อตัวนี้ เป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็มีลูกไม้ระบายนิดๆเพื่อนก็ให้มาค่ะเพื่อนก็ซื้อแล้วเขาไม่ชอบใจเขาใส่ไม่ได้ด้วยเพราะตัวเขาใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวเล็ก พี่ก็เลยเอามาใส่ชื่นใจเหลือเกินอันนี้ของน้องต่ายนะคะน้องต่ายเขาให้มานะคะน้องต่ายซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมาก เขาให้มาเป็นรุ่นน้องพี่ก็ยินดีค่ะเพราะว่าผ้านี้ยังใหม่เอี่ยมเลยยังสวยงามค่ะนี่ค่ะสวยไหมคะนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะของน้องต่ายให้มา4ตัวนะคะ เขาซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะเขาซื้อใหม่เลยค่ะแต่เขาไม่ใส่ นะเขาเห็นพี่ไปที่บ้านไปนอนพักที่บ้านเขาเขาก็บอกว่าพี่อ้อยหนูมีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะหนูจะแบ่งให้พี่เอาไหมบอกไหนมาดูซิอันไหนใส่ได้พี่เอาไปนะเขาก็บอกเอาดูได้เลยพี่นะอันไหนใส่ได้พี่เอาไปเลย สุดยอด มันใส่ได้แทบจะทุกตัวละเพราะว่าตัวเขาใหญ่ตัวเราเล็กใช่ไหมแล้วก็ซื้อมาตัวเล็ก แล้วอย่างเงี้ย ไม่ใส่ได้ได้ไงนะคะ พี่ก็เลยดีใจมากเลยไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าสุดยอดเลยนะคะเอาละเริ่มปรุงแล้วนะคะ นี่ก็จะบรรจุขวดแล้วค่ะนะคะ ชีวิตมีให้ทำ ทำไปนะคะ งานการ อย่าไปเกี่ยงงานค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะนะคะ วันนี้รู้สึกมืดๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะนะ อากาศก็ครึ้มด้วยข้างนอก โอเคไม่เป็นไรค่ะ ทำได้ เราอย่าไปใส่ใจกับอากาศ ใส่ใจตัวเองดีกว่า ใส่ใจที่ว่าเราทำงาน นี่ค่ะ บรรจุแล้วนะคะ หอมมากค่ะ กลิ่นนี่หอมมากค่ะ เป็นขวดสีแดงนะคะ เป็นขวดสีแดง บรรจุ แต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันค่ะ คือขวดเหมือนกันค่ะ แต่ละกลิ่นไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าเราจะดูด้วยว่าขวดสีอะไร แล้วก็กลิ่นอะไรนะคะ อันนี้เราจะดูได้นะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เต็มคอขวดเลยค่ะ บรรจุซะเต็มๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปออมมันแล้วค่ะ ทำเอง ขายเอง บรรจุเต็มคอเลย เอาเลย เอาให้เต็มคอหอยไปเลย เอาให้แน่นปึ๊กไปเลย นี่ค่ะ แน่นหรือไม่แน่นก็ดูเอา เป๊ะเลยค่ะ ดูเอานะ แทบจะไม่มีขยับเขยื้อนเลย นี่ค่ะ อันนี้กลิ่นหอมมากค่ะ ขวดสีส้มนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆ บอกได้แล้วว่าหอมทุกกลิ่นค่ะ พี่อ้อยรับรองคุณภาพ ทุกกลิ่นหอมค่ะ แล้วไม่ผิดหวัง หอมแล้วก็ให้นึกถึงพี่อ้อยบ้างนะ ถ้าหอมไม่จริงไม่สะใจมาซบที่อกพี่อ้อยเนี่ย พี่อ้อยยอมให้ซบอกอบทรวงใน หอมรันจวนใจ หอมรันจวนจิต หอมแล้วหอมอีก หอมทน หอมนาน หอมก็อยากหอมอีกค่ะ น้ำหอมของพี่อ้อยนี่นะคะ หอมแล้วหอมอีกค่ะนะคะ บอกได้เลยสบายๆนะคะ นี่ค่ะ บรรจุอีกนะคะ นี่ค่ะ สูตรไม่ตายตัวนะคะของพี่อ้อยเนี่ยนะ ทำได้แค่ไหนทำ เพราะพี่อ้อยผสมที่เข้มข้นมากนะคะ เข้มข้นมากค่ะ ไม่ออมค่ะ ไม่ออมกลิ่น เพราะพี่อ้อยชอบ ทำอะไรก็ได้ที่ชอบแล้วทำได้เลยนะคะ ค่ะ ยิ้มหน่อยจ้า ยิ้มหวานๆนะคะ นี่ค่ะใส่เต็มคอ เดี๋ยวก็เต็มคอหอยเลยอ่ะ จ้ะ ขวดสีแดงนะคะ กลิ่นหอมชื่นใจค่ะ หอมรันจวนจิต หอมแล้วคิดถึงคนทำเลยนะคะ ใครอยากได้สั่งซื้อได้นะคะ ทางเฟซทางอินเทอร์เน็ตทางไลน์ได้นะคะ พี่อ้อยจะบอกหมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะ 0813658349 เข้ามาทางไลน์นะคะ ทักได้นะคะ ขวดหนึ่งไม่กี่สตังค์หรอกค่ะ ดีกว่าไปซื้อราคาเป็นพันๆบาท ราคาแค่100ขึ้นไปนะ ไม่มากมาย ใช้ทนใช้นาน ใช้ทนทานนานจริงๆค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ พี่อ้อยก็ทำไปด้วยความสุขนะ พี่อ้อยมีความสุข แล้วก็มีความสนุกกับงานนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมัน ใครที่พูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้นะ สารพัด ฟังหูไว้หูค่ะ ชีวิตมีให้ทำ ทำไป อย่าไปฟังคนอื่นเขา ใจหนักแน่นหน่อย ค่ะ ค่ะ บรรจุต่อนะคะ นี่ยังไม่เต็มค่ะ แต่ต้องเปิดอีกขวดหนึ่งจึงจะเต็มนะคะ เอาละวางไว้ตรงนี้ อันนี้มาเพิ่มอีกค่ะ สีสันหรรษามาอีกแล้วค่ะท่านนะคะ ทำไปนะคะ ชีวิต ค่ะ บรรจุไป พี่อ้อยสั่งทำกล่องนะคะ ขวดนี้ไม่พอค่ะ ขวดนี้ซื้อได้ทีละ 2-3 โหล เพราะพี่อ้อยไม่ได้ไปกรุงเทพ ไม่ได้ไปซื้อที่กรุงเทพ พี่อ้อย search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่เวลาไปเอาเนี่ยนะคะ บางทีเขาก็มีไม่ครบ พี่อ้อยก็จึงขายแบบเปลือยขวด คุณภาพคับขวดนะ ไม่ต้องคับกล่องหรอกค่ะนะ ขายด้วยความจริงใจนะ ไม่ต้องขายด้วยแบบว่าหลอกลวง กล่องราคาแพงคิดค่ากล่องไปด้วย ไม่เอาค่ะ ขายแบบนี้แหละค่ะ พอใจซื้อก็ซื้อไปนะคะ เพราะพี่อ้อยอยากจะทำอะค่ะ อยากจะทำให้มันดีที่สุด แต่มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ จะทำอย่างไร พี่อ้อยก็เลยต้องยอม เอาล่ะ ทำไปทำมาก็ เดี๋ยว ตอนนี้ก็หลายนาทีแล้วนะคะ พี่อ้อยขอหยุดเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็พี่อ้อยจะทำต่อไป เพราะว่ามีแขกมารอคอยข้างหน้าบ้าน เดี๋ยวพี่อ้อยต้องออกไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครที่ชอบพี่อ้อยก็กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะ Subscribe กดที่กระดิ่งเล็กๆค่ะ อยู่ขวามือนะคะ จะได้ติดตามแล้วก็มีคลิปต่อไปเรื่อยๆ หรือกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ